Hello yo สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับ ไอคอนมาแบบนี้ครับ สูตรผมต้องพังงาดครับทุกคน <laughs> วันนี้เราก็น่าจะใช้แผนเดิมครับทุกคน <laughs> ที่ได้เนย์ม่าร์วันนั้นนะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้ผลหรือเปล่าครับทุกคน ไงก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ที่อยากได้ที่มากที่สุดนะครับ ก็คือโรเบโต คาร์ลอสครับทุกคน แต่ถ้าไม่ได้โรเบโต คาร์ลอสก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ถือว่าผมยังไม่มีสักคนเลยครับ3คนนี้ครับ ฝั่งซาเบีย อลอนโซ ฟันเดอร์ฟาสนะครับทุกคนโรเบโต คาร์ลอส คือผมยังไม่มีครับ แต่ถ้าได้อยากได้มากก็คืออยากได้โรเบโต คาร์ลอสมากกว่าครับทุกคน ครั้งนี้ก็จะใช้แผ่นเดิมนะทุกคน 3-3-3 นะ <coughs> ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้เหมือนได้เนย์ม่าร์หรือเปล่า มาครับทุกคน เหลี่ยมของเราครับต้องมีครับทุกคน ชิวๆก่อนครับทุกคน เรื่อยๆก่อนครับ ไม่รีบครับ อยากได้ใครก็เราไม่รีบไง <laughs> เนี่ยทุกคนกดไว้ฟีเจอร์ก่อนนะทุกคน ยูโรครับยูโรสตาร์ทุกคน มีนี่ เอมโบโลครับทุกคน จากโคลัมเบียโอ้น่าจัดมากเลยตัวนี้ มาทุกคน แต่ที่อันนี้ครับคือประเด็นของเราครับอยู่ตรงนี้ครับ โรเบโต คาร์ลอสครับ3ครั้งครับทุกคน เหมือนที่ได้เนย์ม่าร์วันนั้นน่ะ3-3-3ครับทุกคน มา คาร์ลอส3ครั้งครับทุกคน ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับทุกคน แล้วสูตรมีไหมครับผม มีไม่มีผมไม่รู้อะแต่มีฉลับบ้างครับสูตรผมอะ <laughs> นะ ดีกว่าเปิดเลยอะต้องมีสูตรบ้างครับทุกคน ได้ไม่ได้ก็ ไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมครับทุกคน มาครับร้อยเดียวของผม ไอ้มีแหลกครับทุกคน แหลกแบบนี้ได้แน่นอนครับทุกคน นั่นไง ได้ครับผม ขาวจ้วบเลย โอ้ยเวนเอ้ยกาเบลครับทุกคนมึงมาทำไมวะผมไม่ได้ต้องการมึงโอ้ พลาดไปครับ100แรกของเราครับ มาครับทุกคน แพง2ครับแพง3รองของเราครับ แคะไปนิดนึงครับลูกแคะของเราต้องมีครับ <laughs> มาทุกคนอย่าให้เสียชื่อครับ ครั้งนี้ต้องได้แล้วครับทุกคน <laughs> มาครับทุกคนระบบ2ของเราครับ เราจะทำ4-3-2ครับทุกคน โรเบโตคาร์ลอส4ครั้งฟาเดฟาส3ครั้งแล้วก็ชาเบียลองโซ่2ครั้งครับทุกคน มาครับทุกคน โคนามิตอนนี้คือไม่ล็อกแล้วนะ ลืมล็อกต้องได้แล้วครั้งนี้ครับทุกคน มาทุกคน200ทองครับผมจะตายก็เปล่า มา 1 2 3 4 5 6ไปทุกคน มาหรือเปล่าครับทุกคนเอ้ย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 โอ้โห ด้านไง ว้าทุกคนใครก็ได้ครับผม ใครก็ได้ครับ3คนนี้ครับ ปู้ เท้าซ้ายด้วยครับ ตัวเป็นตัวการล็อกหรือเปล่า นั่นไงโอ้โห โอ้โห คนนี้ รักตายนะครับไอ้โคนามิครับโอ้รู้ใจผมจริงๆไอ้โคนามิครับ เป็นไงครับทุกคนบอกแล้วครับสูตรผมมันต้องมีครับมันฉลับฉลับนิดนึงครับ <laughs> ต้องลองครับถ้าใครอยากลองก็ต้องลองได้ครับทุกคน แต่ไม่ 100% นะว่าจะได้หรือเปล่าครับทุกคน <laughs> งั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ